สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนลนะคะ วันนี้ครูชุมีเรื่องเม้าท์มอยหลายเรื่องหลายประเด็นเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะพลาดไม่ได้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใช่ไหมคะ เรื่องเล่า โอ้โหไว้นะคะ น้องเนี่ยน่ารักน่ารักนะคะ เขาเรียกว่าแขกนะคะ ไม่ใช่แขกอาหรับ ไม่ใช่แขกอินเดียนะคะ คือแฟนเพลง พ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ไปหาอีหล่าถึงบ้านทุกวันเลยนะคะ บางท่านก็ไปพบนะคะ บางท่านก็ไปซื้อเสื้อนะคะ บางท่านก็ไปหานะคะ โอ้เรื่องเรามากมายนะคะ น้องก็รับประทานข้าวไปนะคะ แล้วก็บอกแขกว่า R R R F C พ่อแม่มาทานข้าวด้วยกันนะคะ น้องน่ารักค่ะ อัธยาศัยไมตรีต้อนรับนะคะ ทุกท่านที่ไปหาที่บ้านนะคะ โอ้โหครูชูเห็นภาพแล้วประทับใจค่ะ แบบบ้านๆเลยนะคะ แล้วอะไรอีกครูชุ โอ้โหน้องก็นอนเต็มอิ่มใช่ไหมคะ ก็ออกมาวิ่ง ก็เรียกว่าออกมาออกกำลังกายนะคะ วิ่งนะคะ กลับไปกลับมาที่หน้าบ้านนะคะ พร้อมกับน้องโด น้องโดโอ้ยน่ารักค่ะ น้องวิ่ง น้องโดก็วิ่งตาม วิ่งแซง <laughs> เรียกว่าน้องโดนะคะ วิ่งแซง วิ่งแซงน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็หยุดรอโอ้โหหมายถึงสุนัขนะคะ น้องโดนะคะเออชื่อกันน่ารักค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ น้องก็วิ่งไปวิ่งมาในบริเวณบ้านใช่ไหมคะแม่หน่อยเห็น แม่หน่อยก็น่ารักน่ารักนะคะ บอกว่าอุ๋งอิ๋งไปเปลี่ยนรองเท้า ใส่รองเท้า แต่วิ่งเนี่ยมันอันตรายเดี๋ยวมันจะสะดุดหกล้มโอ้โหน้องน่ารักนะคะ ไม่เถียงเลยนะคะ ไม่เถียงไม่อะไรนั้นเลยนะคะ ไปค่ะ เป็นเด็กที่แบบว่านอนสอนง่ายมากๆ แม่พูดคำเดียวนะคะ โอ้โหไปเลยค่ะ ไปเปลี่ยนรองเท้านะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เด็กอุ๋งอิ๋งหรือน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยค่ะโอ้ยน่ารักน่ารักนะคะ ก็ไปเปลี่ยนรองเท้านะคะ แล้วก็ออกมาวิ่งนะคะ หน้าบ้านนะคะ พร้อมกับน้องโดโด้นะคะโอ้ยน่ารักน่ารักนะคะ ในการออกกำลังกายของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ วิ่งตอนเช้า เพื่อที่จะให้ปอดนะคะเขาเรียกว่าขยายปอดจะได้มีพลังในการร้องเพลงนะคะ ตอนนี้น้องก็พักอยู่ที่บ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ไม่กี่วันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็จะไปจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ก็ไปเล่นคอนเสิร์ตเหมือนเดิมนะคะ แล้วคุณชูก็มีเรื่องเมาส์มอยเกี่ยวกับบอสโจนะคะ บอสโจก็โอ้ยทำอะไรก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เมื่อวานนี้ก็ทำให้คุณชูอมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะเจ้าพ่อคอนเทนต์จริง ๆ ค่ะ ไปยืนตากผ้าใช่ไหมคะไปยืนตากผ้าทำกลางสายฝนนะคะ คนก็ดูกันเต็มเลยนะคะ เหมือนคุณชุดูคุณชุก็อมยิ้มไปในตัวนะคะ หลังจากนั้นซอนุชก็มาหาค่ะโอ้ยน่ารักน่ารักเห็นภาพแล้วประทับใจนะคะ ก็มาติดต่อเรื่องงานเรื่องการเรื่องธุระนะคะ แล้วก็มีอีกนะคะครูชุก็ดีใจแบบกับบอสโจด้วยนะคะ ดีใจอะไรครูชุโอ้ยครูชุก็ดีใจนะคะ อย่างบอสโจนะคะเขาได้ลงใน Facebook บอกว่า ได้แล้วได้แล้วผู้กำกับคนใหม่ ภาพยนตร์คายอ้อ ชื่อนี้การันตีผลงานที่ผ่านมานะคะครูชูก็ดีใจนะคะอ๋อนะคะตอนแรกจะไปเอาผู้กำกับที่กำกับน้องอะไรต้องเตอะไรเนี่ยค่ะที่เป็นผู้กำกับสัปเหร่อนะคะน้องมาไม่ได้นะคะเพราะน้องมีผลงานนะคะรอคิวอยู่ตั้ง 3-4 เรื่องนะคะกำกับอยู่นะคะคิวไม่ว่างคิวเต็มคิวแน่นนะคะผู้กำกับชื่อดังนะคะเขาไม่ได้เล่นตัวนะคะแต่ก็ดีนะคะขนาดบอสโจโทรไปหานะบอกว่าให้คำปรึกษาได้นะคะแต่ตอนนี้กำกับหนังหลายเรื่องนะคะหลายเรื่องจริงๆอ่ะ 3-4 เรื่องเลยค่ะบอสโจก็เข้าใจนะคะแต่นะคะผู้กำกับท่านนี้ก็บอกว่ามีอะไรก็ให้โทรมาคุยได้ปรึกษาได้นะคะแล้วก็บอสโจก็ไม่ลดละความพยายามนะคะก็ได้ไปเจอผู้กำกับท่านใหม่ท่านนี้นะคะถ้านะคะโอ้โหนะคะครูชูก็ เขาเรียกว่าลุ้นไปด้วยนะคะลุ้นไปด้วยนะคะว่าจะเป็นท่านใดนะคะเขาบอกว่าเป็นผู้กำกับเนี่ยโอ้ไฟแรงท่านหนึ่งเลยนะคะเป็นผู้กำกับหนังเนี่ยเขาเรียกว่านะคะ ทำรายได้มามากมายแล้วนะคะแต่ยังไม่เปิดเผยนะคะว่าเป็นท่านใดนะคะตอนนี้ยังไม่เปิดเผยว่าเป็นท่านใดนะคะแต่ตอนนี้ได้แล้วนะคะผู้กำกับใหม่ได้แล้วแต่ยังไม่เปิดเผยว่าชื่ออะไรนะคะถ้าบอสโจเปิดเผยมานะคะรับรองนะคะ ท่าน FC นะคะต้องบอกว่าอ้อ ถึงบางอ้อกันเลยนะคะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะแต่ก็ดีใจไปกับบอสโจด้วยว่านะคะบอสโจหาผู้กำกับใหม่ได้แล้วนะคะในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะครูชูก็ดีใจไปกับบอสโจด้วยนะคะนี่แหละค่ะเขาเรียกว่านะคะผู้กำกับนะคะร้อยล้านพันล้านนะคะยังไงซะ หนังเรื่องภาพยนตร์คายอ้อก็พันล้านแน่นอนนะคะและได้ชื่อเสียงนะคะมีชื่อเสียงมากำกับภาพยนตร์แบบนี้นะคะโอ้โหรับรองนะคะดังระเบิดระเบ้อแน่เลยนะคะคายอ้อนะคะเพราะพ่อพ่อแม่แม่ FC ของอีลาอุ๋งอิงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึง FC ของบอสโจรวมถึง FC ของครูชุนะคะต่างคนก็ต่างรอใจจดใจจ่อนะคะเพื่อจะรอชมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะโดยมีน้องอุ๋งอิงนะคะได้เล่นด้วยนะคะครูชูก็อยากให้เล่นเร็วๆนะคะภาพยนตร์เร็วๆจะได้ไปนะคะชมกันกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดความดังและความปังนะคะนี่นะคะครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ แม่มาคุยเรื่องอีหลาต่อนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ในการร้องเพลง 10 เพลงรวดนะคะ จากนั้นก็มาร้องเพลงในเต้ยราอีก โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะคะ เต้ยราก็สุดประทับใจเลยนะคะ ไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรนะคะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดทุกเพลงเลยนะคะ เขาเรียกว่าน้ำเสียงก็เป็นเอกลักษณ์ปอดนะคะก็ทำงานเต็มที่นะคะโอ้โหร้องเพลงไม่เหนื่อยเลยนะคะ เห็นน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะ ไม่มีเหนื่อยเลยนะคะ เหมือนครูหมอนอิงนะคะ นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะเขาเรียกว่าดีใจไปกับอีหลาอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ ที่ร้องเพลง 10 เพลงรวดนะคะ และมีแต่เพลงเร็วๆทั้งนั้นเลยนะคะเขาเรียกว่าโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะทั้งนั้นเลยนะคะ เพลงเร็วๆนะคะ สนุกสนานกันทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งหน้าเวทีเต้นกันสุดเหวี่ยงเลยนะคะ บางช็อตบางครั้งนะคะเขาเรียกว่าหน้าเวทีก็ช็อตไปเหมือนกันนะคะ ยืนตะลึงนะคะ ตะลึงความงาม ตะลึงอีหลานะคะ ที่ตะลึงหมายถึงว่าหยิบภาพยนตร์หยิบโทรศัพท์นะคะ มาถ่ายรูปของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เริ่มความเต้น พอนึกขึ้นได้ก็เต้นพร้อมกันเลยนะคะ เห็นแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งอ่ะทำให้พ่อพ่อแม่แม่มีแต่ความสุขนะคะ เหมือนครูชุก็มีความสุขนะคะ ได้เล่าเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ นี่ก็ถือว่ามีความสุขนะคะสำหรับสวท่านหนึ่งก็หมายถึงครูชุก็ผ่านสวนะคะ แต่ก็มีความสุขได้เล่าเรื่องอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะแม้เห็นมาเห็นมาเราไปเรามาก็หมดเวลาอีกแล้วใช่ไหมคะหมดเวลาแล้วนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะว่าคลิปต่อไปครูชุจะมาเล่าเรื่องอะไรนะคะ คลิปนี้ครูชุก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ